คือตอนนี้มันมีประเด็นนอกเหนือจากหัวหน้างาน
ค่ะ
โรงพยาบาลเขาบอกว่าอ่ะอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังโรงพยาบาลรักษาตอนแรกป่วยเป็นโรคหนึ่งอ่ะพอรักษาเสร็จออกมาปรากฏพอป่วยอีกรอบหนึ่งอ้าวโรคมันไม่ตรงกันเหมือนว่าทางครอบครัวก็ติดใจเพื่อนของน้องก็ติดใจเหมือนประมาณว่าการวินิจฉัยการรักษาของโรงพยาบาลมันอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าตรงนี้โรงพยาบาลต้องพิสูจน์ยังไงบ้างหรือว่าทางครอบครัวของเจ้าผิดโรงพยาบาลยังไงได้บ้างครับพี่เดชา
อืม อืม
คือพอดีผมเป็นทนายให้หมอหลายหลายหลายคนอยู่นะฮะคือต้องดูว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับถ้าต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้
อืม
ก็ต้องดูว่าเป็นไปตามมาตรฐานไหมเพราะว่า
อืม อืม
อาการแต่ละอาการเนี่ยหรือหรือผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยมันมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สามอยู่แล้วมีโปรโตคอลว่า
อืม
ต้องทำหนึ่งทำสองอ่ะชีพจรเอ่ยทำโน่นทำนี่อะไรต่างมันมีหนึ่งสองสามอยู่แล้ว
อืม
นะครับถ้าไม่ได้ทำเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพเนี่ยโรงพยาบาลก็อาจจะต้องรับผิด
อืม
อ
ละเมิดทางแพ่งแล้วก็อาจจะ
ืม
มีความผิดทางอาญาได้ ครับ
อืมฮะก็คือผิดทั้งหมอผิดทั้งโรงพยาบาลด้วยถูกไหมฮะพี่เดชาฮะถ้ามีการ
อืม
สมสมมติสมมติว่าเขาทำผิดนะเขาประมาทนะสมมตินะ
พิสูจน์ได้ตรงนี้ อืม อืม ฮะ
นะครับ
แต่มันก็ต้องดูอย่างที่พี่เดชาบอกว่าโอเคถ้ารักษาตามมาตรฐานการแพทย์การวินิจฉัยที่มันอาจจะผิดพลาดก็เป็นไปได้เหรอฮะพี่เดชานี่พูดตามตรงเลย
นะครับ เยอะแยะไปครับคนที่วินิจฉัยผิดพลาดแล้วตายเยอะแยะไป
อุ้ย
อืม
เนี่ยผมทำมาหลายคดีแล้วพอดีผมเนี่ย
อ้าว
เคยเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลของรัฐด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหมอหลายคนนะเป็นลูกความเยอะ
อืม ครับ
นะหมอถูกฟ้องถูกยื่นโนติสมีทุกวันเมื่อวานนี้ยังมีอยู่เลย
อ่า โอ
นะครับ
้
อืม
ทำกุ้งทำคลอดเสียชีวิตพิกงพิการนะวินิจฉัยโรคผิดมันนะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ต้องดูว่าเขาได้ทำเต็มที่หรือยัง
อื
ค่ะ
นะหรือเป็นเหตุสุดวิสัยหรือต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพนะ
ม
ค่ะ
ครับ
อ๋อมันไม่ใช่ว่าหมอจะผิดหมดถูกไหมพี่เดชาโรงพยาบาลจะผิดหมดมันต้องพิจารณา
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะเออฮะ
อืมคราวนี้รบกวนถาม
ต้องดูว่าเขา
ค่ะ
ต่ำกว่ามาตรฐานวิชาชีพหรือเปล่านะครับ
อืม
ค่ะ พี่เดรบกวนถามนิดนึง คืออันนี้ไม่ได้ชี้ช่องทางนะ แต่หมายถึงว่าหนูอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าตัวหัวหน้างานเนี่ยเขาอยากจะต่อสู้ในเรื่องของของเรื่องนี้
อืม อืม
แล้วเขาโยนไปที่การวินิจฉัยของโรงพยาบาลที่ผิดพลาดที่เขารู้สึกว่าสงสัยนี่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปแล้วตั้งสี่วัน
อืม
แล้วก็อยู่อยู่ดีๆโรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็ออกมาพอออกมาเสร็จแล้วทำไมคุณกลับเข้าไปอีก
อืม อืม
เกิดความสงสัยเกิดขึ้นตรงนี้เขาจะสู้ได้ไหมคะ
เออยากครับนะเพราะกฎหมายเนี่ยกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจน
อืม
นะให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วย
อืม
นะเท่าที่ป่วยจริงเพราะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจเลยไม่จำเป็นต้องอนุญาตก็สามารถไปหาหมอได้นะ
ครับ
อืม
อืม
นะเพราะกฎหมายแรงงานเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบจะ จะจะปฏิบัติต่ำกว่ามาตรฐานกฎหมายแรงงานไม่ได้คำพิพากษาศาลฎีกาคดีแรงงานเยอะแยะนะครับ
ครับ
นะครับเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ป่วยไม่รักษาก็ตายเลยนะ
ฮะ อืม
อืม
นะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง